ทับสองนะครับทุกคนน้องผมก็ได้อยากตีเองบ้างนะครับ ก็ตีไปตีปุ๊บเลือดเหลืองทันที น้องผมก็บอกเอาอีกเอาอีกนะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มให้ ให้มันเป็นการฟาร์มที่ยาวนานที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการฟาร์มที่เกาะโหดๆนะครับ ซึ่งเกาะอารีนาก็คือเกาะที่ใกล้ๆเกาะลิงที่ผมเคยมาตั้งแต่ไอดีเก่าแล้ว แต่ตอนนั้นผมยังเลเวลห้าสิบแต่ผมอยู่เกาะบากี้นะครับ น้อง ตีเลย เหลือกี่ตัว โอเค ผมก็เลยทำการฟาร์มให้น้องต่อไปนะครับเพื่อให้น้องผมเลเวลเยอะกว่าพวกมันนะครับมันจะได้ตีน้องผมไม่เข้านะ ผมก็ได้ทำการฟาร์มจนปวดมือนะครับผมเลยมานวดมือซะก่อนนะแล้วผมก็ พูดจนเมื่อยปากแต่ก็ต้องพากนะครับเพื่อให้คลิปมันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะ หลังจากนั้นผมก็จะทำการ ตีให้มันเลือดน้อยมากที่สุดนะครับ แต่ก็ถามว่าน้อยไหมก็ถือว่าน้อยอยู่นะแต่ก็ไม่น้อยมากอ่ะน้องเอาเลย น้องผมก็รอมันไปตรงนู้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้การฟาร์ม ตอนนี้น้องผมเหลือแค่สามตัวนะครับ และถ้าผม ให้น้องจัดการตัวนี้ก็จะเหลือแค่สองตัวแล้วก็หนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฟาร์มให้น้องผมต่อไปนะครับแต่ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันอึดแปลกๆผมเลยเปิดชาร์จ skill แล้วน้องผมก็ไม่ระวังนะครับจนโดนเข้าจนได้นะ และน้องผมก็เหลือแค่สองตัวนะครับผมก็ได้ทำการตีลังกาฟรีคิกใส่มันนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ตีมันจนมันเลือดลดเพราะว่าปกติถ้าตีมันก็เลือดลดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการพากย์ของผมเป็นการพากย์แบบตลกและแปลกๆนะครับ จากนั้นก็หมุนตีลังกาสไลด์เตะมันนะครับเพื่อให้น้องผมฟาร์มซึ่งผมก็พูดวกวนไปแบบนี้นะ ไอ้น้องอะไร ใช่ครับตกน้ำแล้วมันก็เกิดนะครับ อ่าน้องผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วผมก็มา ช่วยน้องผมฟาร์มแล้วผมก็กำลังจะถามว่าน้อง สู้เลือดเขียวไหวไหมน้อง สู้เลือดเขียวไหวไหม สู้เลือดเขียวไหวไหม โอเคผมก็จะทำการฟาร์มให้มันเลือดแดงนะครับ เอาไปก่อนที่จะบอกกำหนดอีกนะ ใช่ฮะมันเป็นตามที่ผมคิดเลย น้องผมแตกนะครับเพราะว่าความประมาท ใช่แล้วผมก็เผลอฆ่ามันนะครับ ผมเลยต้องทำการตีตัวใหม่ให้น้องผมนะครับเพราะว่าผมไปเผลอฆ่าตัวนู้นโดยบังเอิญนะครับ และผมก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะว่าผมเหม่อลอยไปมองพระตัวแมนยูของผมอยู่นะครับ อ่ะน้องอะไร ถ้าน้องผมก็ตีมันตกน้ำอีกเช่นเคยนะครับ น้องผมก็ level up แล้วผมก็กำลังจะถามน้องไปให้มันตีดิ น้องไปให้มันตีดิ ไปให้มันตี ถ้าเลือดลดแปลว่ายังไม่โลเกีย อะ โล ที่ผมก็ได้ทำการ ฟาร์มขาแดงของผมต่อไปนะครับแต่ตอนนี้คือผม มีสิ่งที่ได้อยากในใจอยู่นะครับนั่นคือดาบแชงคูแต่ คือเมื่อวานคือผมจะไปเอาแล้วแหละแต่ ผมหยิบท็อตไม่ได้แล้วครับแล้วคนมาติดบัตร quest นั้นเลยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับมันทำให้ผมอับอายเป็นอย่างมาก กับการฟาร์มเกาะอารีนานะครับผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากเพราะมันใช้หมัดและอีกอย่างมันก็ไม่มีฮาคินะครับ และอีกอย่างตรงนี้มันก็เป็นที่หนึ่งหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าน้องผมชอบการ พี วี พี นะ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบการ พี วี พี นะครับเพราะว่าผมไม่ชอบ คือแบบ อะไร คือ ต้องเอาพี่น้องมาต่อสู้กัน อะไร มันไม่ดีเข้าใจเปล่า หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฟาร์มต่อไปนะครับแล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มจนผมได้เมื่อยมืออีกครั้งหลังจากนั้นผมก็เมื่อยปากอีกครั้งแล้วผมขออนุญาตพักปากของผมนะครับต่อไปนี้คลิปมันจะเงียบแล้วนะ
หิวข้าวไหมยายจะตักมาให้
หิว
พี่เปาก็ตักมาให้เนาะ
โอเค ตอนนี้ผมก็ได้พักป่าของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงฟาร์มต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปเตะตัวนึง แต่มันก็เหมือนไม่โดน แต่สุดท้ายก็โดนนะ ตอนแรกผมก็งงว่ามันโดนได้ไง ทั้งทั้งที่มันเฉียดแท้ๆนะ แค่เฉียด แต่มันทำให้เลือดลดเป็นอย่างมากนะ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะ ก็ปล่อยเรื่องนั้นไป แล้วก็ทำการฟาร์มนะครับ เพื่ออัพเลเวล แล้วก็ฟาร์มเงิน หลังจากนั้นเลเวลผมก็อัพเป็นสองร้อยห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็ได้เงินมหาศาลเลย หลังจากนั้นตาเหี่ยวของผมก็ได้ไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนเสาแท่งนั้น ผมเลยกระโดดไปเอานะครับ นั่นคือกล่องสมบัติอันน่ารักของเรานั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้น่ารัก ตอนที่ผมเก็บกล่องสมบัติไปแล้ว ผมก็ได้ทำการลงมารับ quest ต่อนะครับ เพื่อจะอัพเลเวล แต่ผมก็ไปดูฝั่งนู้นก่อนว่ามันเลเวลเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แปลว่าต้องฟาร์มเยอะเลยแหละ ต้องฟาร์มถึงยี่สิบห้าเลเวลเลยนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ อี พี ที่นี่ก็ได้เยอะนะ ได้เป็นล้านเลยนะ และสิ่งที่ปรารถนาก็ยังไม่มานั่นคือดาบแชงคูซึ่งผมอยากได้มันมาก คืออยากได้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ เพราะว่ารู้ว่าแชงคูดมันอยู่ในถ้ำนะ คือก็แอบส่องอยู่นะ เห็นแบบ อี พี แรกๆว่ะ อี พี ที่ผมจะไปสู่ผลนะแล้ว ตกมา แล้วก็ไปสังเกตตรง ถ้ำแชงคูดอะ แบบ มันมีบั๊กมองทะลุกำแพง ผมก็ใช้มองเอาไป
พี่ปะ
กินกับอะไรอ่ะ
ผัดคะน้าหมูเนี่ยเอาแต่เครื่องเอาแต่หมู
เดี๋ยวมาต่อกันในทับสามนะขอกินข้าวไป